โครงงานพัฒนาตนเองเรื่องพัฒนาการภาษามือของฉัน เสนออาจารย์สุภัตตาโคตวงศ์ จัดทำโดย นายณัฐโชคทองบ่อ รหัสนักศึกษา หกสี่หนึ่งสองหนึ่งศูนย์เก้าศูนย์หนึ่งศูนย์สอง ชั้นปีที่หนึ่ง คณะครุศาสตร์ สาขาวิชาการศึกษาพิเศษ วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อพัฒนาทักษะการสื่อสารกับบุคคลที่มีความบกพร่องทางการได้ยิน สอง เพื่อนำทักษะภาษามือไปใช้ในการประกอบอาชีพในอนาคต สาม เพื่อให้เกิดความรู้ใหม่ๆในด้านภาษามือ วิธีดำเนินโครงงานมีดังนี้ สร้างแรงบันดาลใจ โดยการดู YouTube หรือดูเว็บไซต์ที่น่าสนใจ เพื่อสร้างแรงจูงใจและเสริมกำลังใจให้กับตนเองอยู่เสมอ ซึ่งกับผมนั้นได้มีแรงบันดาลใจมาจากล่ามภาษามือในมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี ซึ่งเป็นผู้ที่มีความเชี่ยวชาญกับภาษามือเป็นอย่างมาก กระผมอยากจะช่วยเหลือนักศึกษาที่มีความบกพร่องทางการได้ยิน เลยเลือกที่จะศึกษาและพัฒนาภาษามือให้ดีขึ้นต่อไป ศึกษาแนวทางการใช้ภาษามือ เพื่อที่จะนำมาเป็นแนวทางการศึกษาและพัฒนาภาษามือของตนเองที่มีอยู่ณตอนนี้ให้ดีขึ้น อย่างเช่น คำศัพท์ต่างๆที่ใช้ในชีวิตประจำวัน ซึ่งจะศึกษาจากเพื่อนหูหนวก หรือผู้ที่มีความบกพร่องทางการได้ยิน ล่ามภาษามือในมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี และสื่อต่างๆ เป็นต้น สื่อสารกับเพื่อนหูหนวกและเรียนรู้คำศัพท์ภาษามือบ่อยๆ การที่อยู่กับเพื่อนหูหนวกและเรียนรู้คำศัพท์ภาษามือบ่อยๆ ช่วยให้เกิดการทบทวนในสิ่งที่เรียนรู้มา และเรียนรู้คำศัพท์ภาษามือใหม่ๆจากเพื่อนๆ แล้วให้เพื่อนๆหูหนวกสอนทบทวนใหม่ และเรียนรู้คำศัพท์ใหม่เพิ่มเติมแล้วฝึกฝนจนเกิดความชำนาญ สิ่งที่ได้รับจากการพัฒนาตนเองในด้านภาษามือ คือ หนึ่ง สื่อสารกับเพื่อนที่มีความบกพร่องทางการได้ยินได้ สอง ทำให้ช่วยเหลือเพื่อนๆในการซื้อของหรือซื้อสิ่งของต่างๆได้ โดยเพื่อนจะสื่อสารมาเป็นภาษามือ กระผมก็จะเป็นคนพูดสั่งอาหารให้ สาม ได้เรียนรู้ในสิ่งที่ตนเองชอบ แล้วสามารถนำไปประกอบอาชีพได้ในอนาคต ผู้จัดทำหวังว่า คลิปนี้จะเป็นแรงบันดาลใจและเป็นประโยชน์ต่อผู้ชมหลาย ๆ ท่าน ในการพัฒนาตนเอง หากผิดพลาดประการใด ผู้จัดทำจึงขออภัยมาณที่นี้ด้วย ขอบคุณครับ